สวัสดีนะครับผม <laughs> อะไรอยู่นะ โอ้โห เฮ้ยมันแทบไม่ต้องยื่นยังได้เนี่ยมันจะแคบเกินไปเปล่าวะ นี่น่าจะยื่นอยู่ประมาณ5 นิ้วนะครับล้อนะครับ ก็เดี๋ยวโอ้โหกว้าง เฮ้ยแต่อย่างงี้มันก็ดีนะกว้างไง เอายื่นสักประมาณ2 นิ้วเลยนะ วงเดี๋ยว โอ้โหประมาณ ห่างประมาณฝ่ามือเลย เนี่ย เอาที่ว่า ยืดอีก4 นิ้วเนี่ยได้เนี่ย ฝั่งละสองอ่ะ
ใช่2 นิ้วยังไม่ชนเลยมั้ง
เดี๋ยวยืดไปฝั่งละสอง ถ้าฝั่งละสองนี่มันก็ตกไปวงเท่าไหร่วะเนี่ยฮะ
วง40
40ไง เออว่ะได้ว่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะตีใบให้นอนลงอีก
ตีได้40 42ไอ้เหี้ยถ้าเราลองไปเรื่อยมันก็แกวัดเลยวัดเอาชัวร์เลยตรงขอบกระโปรง แต่ยังไงก็ไม่สามนิ้วนี่ยังไงก็ไม่ชนแต่ถ้าสองนิ้วก็วง40
เหรอ 42เลยไง
42ใหญ่เลยไหม
แต่40ก็ได้แน่นอนเนี่ยวงนะ
ถ้า40ก็ได้แน่นอน
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเอาไปลองให้ดูก่อนนะครับว่าวงเท่าไหร่วะ36 นิ้วจะประมาณไหนเนาะ อ่ะโอเคครับผม นะครับตอนนี้มาถึงนาเรียบร้อยนะครับนี่ ให้ดูสภาพนาก่อนนะครับ โอ้โหลองรถ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยพัฒนาไปนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะดูความ แบบว่าข้อเสียของมันก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวให้เอ๋ลองดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับล้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาลองด้วยตัวเองนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอาไป จะขับเองหรือจะถ่ายคลิป <laughs> คิดว่าจะยกล้อไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ต้องใส่โฟวินปะเนี่ย โอ้ไปสบายเลยเอ๋ ไปสบายเลยอะ เอาไฟไหม้รถเงี้ยมั้ยเฮ้ย <laughs> เนี่ยนะครับล่องรถนี่มันจะปั่นยากหน่อยนะครับนี่ ปั่นเลียมึงเต้ไฮดรอลิกอะ แหมบอกมันมีน้ำนี่น้ำเต็มนาไอ้ที่มีมันก็มันลงมาปั่นแหม เอ๊ะ เอ๊ะ เลาะริมๆเลยน้ำเยอะ มึงเลี้ยงไฮดรอลิกมาสิโอ้โห โอ้โหเฮ้ยจะกดลึกแรงหนาแล้ว โอ้ ดู เอ๊ะ โอ้โห มันค่อนข้างจะปั่นยากนะเพราะว่ามันเป็นเนี่ยนะเป็นร่องรถเยอะนะครับ โอ้โห โอ้โหมันปั่นลึกมากนะครับนี่ <laughs> เอ๋บอกโหลมไม่พอต้องไปดูอันนู้นนะครับ น้อยกูเดินเหนื่อยอีกแล้วเอา เป็นไงเอ้า ต่อยสูงกว่านี้หน่อยไหมรออ่ะ ได้ไหมเนี่ย มันฟรีมาล้อแกอ่ะ
ล้อไหน
ล้อหลังอ่ะ
ไม่อยู่เหรอ
เออ โอ้โหลองโอ้โห อ๋อกากบาทมันนั่น ต้องไงต้องปรับเป็นยังไงอ่ะต้องมันแอนดอกหลัง
ความลงเลย
จะลองหนึ่งหน่อยไหม ไกก็วางให้สุดเต้ เธอเอาจะไปไงล่ะ เอาไป โอ้โหกูเว้ย โอ้โห มึงจะกดแรงหนาเลย เนี่ยลองทั้งพื้น ดูนะครับนี่ โอ้โห กูเดินลำบากเหลือเกินเดี๋ยว เอ๋บอกว่า เมื่อกี้เดินโล3ทำไมมันถึงไวจังว่างั้นนะครับ แสดงว่าล้อมันรอบฟรีมันไม่มีเลยนะครับ อันนี้มันก็จะจิกเดินอย่างเดียวนะครับ เนี่ยโอ้โห ล้อยางไม่มีพายก็ลูบปากเหมือนกันนะครับอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ อันนี้47นะ นี่รถใหญ่นะครับ กูยกบังเซ่ตัวปั่นนะโอ้โหกู <laughs> เอา ยกบังเซ่ตัวปั่นนะ <laughs> เนี่ยนะครับมันยกแล้วแหละ ไม่ได้ยกมาปั่นนะยกล้อ <laughs> เหยียบเลี้ยวสิน้อง ทิ้งรถกลับบ้านเลยวะวันนี้ ทิ้งรถกลับบ้าน <laughs> ไม่เหยียบเลี้ยวอ่ะ
ตายก็ตายเพราะขัด
ที่เหยียบก็มี เนี่ยมันไม่ได้ติดนะ คือเนี่ยเอ๊ะ ไอ้ลักษณะนี้มันคืออะไร
ติดเหรอ
เนี่ยอ่ะ เนี่ยมันก็จะยกล้ออย่างเงี้ยต้องหาอะไรถ่วงให้ดีนะครับรถนะครับ เนี่ยมันก็ไปได้ปกติไม่มีติด นะครับ คือตอนเนี้ยผมคิดว่าล้อมันน่าจะเตี้ยเกินไปนะครับ คราวเนี้ยเวลามันจมลึกเนี่ยตัวปั่นมันก็ต้องยกเยอะ มันจะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ คราวเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องทำล้อให้มันโตนี่ขึ้นอีกนะครับ หัน เนี่ยไม่ปั่นแล้วใช้ย่ำแล้วเฮ้ย ไม่ปั่นแล้วไง <laughs> ไม่ปั่นแล้ว
แล้วไม่กล้า
เอ๊ะ วางลากไปเลยไม่ได้ไง คราวนี้ไอ้ลูกถ่วงหน้ามันไม่มีนะครับเพราะว่าขานใบดันออกไปแล้วนะครับ คราวนี้มันก็เหมือนว่า จ้องแต่จะยกล้ออย่างเดียวนะครับ ดูไปนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับคร่าวๆ โอ้โห ก็คืออย่างว่านะครับถ้าเกิดว่ายกล้อเนี่ย เราก็อย่าไปใส่รอบไวนะครับรถนะครับ คราวนี้รอบมันไวปุ๊บมันคอยอยากจะยกนะครับล้อนะครับ อันนี้ก็เนี่ยนะคนเขาเข้าใจขับ เขาก็ไปก็ได้นะครับแต่บางคนไม่เข้าใจขับเนี่ยยังไม่เกี้ติดไปแล้วเนี่ยนะครับ เพราะว่าโรตารี่มันยกได้ไม่เยอะนะเพราะว่า กากบาทมันขัดนะครับ มันเลยดูปั่นแบบอืดๆนะครับรถนะครับ แต่ลึกมากเลยนะครับเนี่ยปั่นไว้นะครับ แต่อย่างเงี้ยโหลมจริงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่ ร่องทั้งพื้นไม่มีตรงไหนที่ไม่มีร่องนะครับ ดูระยะ อันนี้น่าจะอยู่สักโล3นะครับเนี่ยดูเดินนะครับเนี่ย อันนี้ให้ลองให้ดูก่อนนะครับตอนนี้ล้อตอนนี้ล้อยังเตี้ยไปหน่อยนะในสายตาผมนะครับ เพราะว่าตอนแรกก็ทำสูงก็กลัวจะติดบังโคลนนะครับแต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วนะครับคือยังไงผมดูแล้วไม่ติดแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะล้มใบให้เหลือ12นะครับตั้ง12จากของเดิมมันตั้งอยู่13นะครับ ดูเนี่ยหน้ามันเชิดตลอดนะเพราะถ่วงเพราะลูกถ่วงหน้าไม่มีนะครับ มันมีใบดันนะรถคันนี้แต่ว่ามันผุคานหน้าเขาเลยออกนะครับเนี่ยมันไม่มีไรถ่วงด้วยนะครับ มีแต่กระบอกอย่างเดียวกับไอ้ขาค้ำมันน่ะ เนี่ยนะครับ เนี่ยหน้ามันจะเชิดตลอดนะครับดูเลยสังเกตดูนะครับเนี่ย คือถ้าเราทำให้หน้ามันหนักได้เนี่ยคือมันจบเลยนะครับ โอ้โห แล้วดูกดอ่ะดูกด ดูตัวปั่น เฮ้ย เอ๊ะตัวปั่นมันจมดินแล้วนะเฮ้ย <laughs> โอ้โห จะลึกไปถึงไหนเนี่ย
เสียงเครื่อง
<laughs> โหมันลึกมากก็เลย
เสียงเครื่องมันเหลือเนี่ย
เหลือแกมานี่ฉันลองบ้างมาถ่ายด้วย
ว่ามันยกไม่ได้กระบะครับ
<laughs> จะไม่ได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งเลยเนี่ย
ฮะ
จะไม่ได้ยินเสียงเลย
สั่นทั้งคันเลย
เหรอ
เนี่ยสังเกตดูที่แบบเมื่อกี้ราคาสั่นเลยพอยกสูงอะ
ไม่มันเกี่ยวกับหน้าเบาไหมตอนเนี้ย
ใช่ รถนานเบาไปด้วย
ตอนลูกถ่วงมาถ่วงหน่อย เดี๋ยวเอาเมียช่างต่อมาขึ้น มัดกับตะแกรงหน้า
เดี๋ยวหงอนหลุด
<laughs> โอ้
ได้ต้องถ่วงหน้าเพราะรถหน้าเบา
เอาตามความรู้สึกเลยนะ มันเดินดีไหม
รถเดินดี
โลอะไรเมื่อกี้
โลสาม
ประมาณวิ่งไวประมาณเกียร์รถอะไรที่วิ่งอยู่ตอนเนี้ย ถ้าโล3ตอนเนี้ย
รวมๆโลสี่อะล้อยางนี่โลสี่นี
อย่างงี้ฟรีทิ้งเนี่ย
่ ใกล้เคียงเลย
ถือว่าโหลไหมเนี่ย
ฮะ
ถือว่าโหลไหมเนี่ย
โอ้
<laughs> โอ้ย ดูครึ่งล้อเหล็กกระบาลตลอดเลยนะ
มันหน้ามันเบาไงพอ
อ๋อหน้ามันเบามันก็เหมือนว่ามันกดหลัง
มันกดหลังแล้วก็ การระบาดเรามันไม่
ไม่เป็นไรอะร้านกำนันเยอะแยะ
ฮะ
ลูกปืนอะ
ร้านใครนะ
กำนัน
ร้าน
อีกคันยันมาเสียงป้อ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 งเลยฮะยกอะไม่สนได้อะ
ลูกเกษตรก็มีนะ
โอ้ของฉันลูกปืนใหญ่ฉันไม่กลัว
ไม่เหลือให้ลูกปืนใหญ่พี่ดูก็แตกกากกากกาก
โอ้ฉันยกล้อนี่ปล่อยเลย เนี่ยดูนะครับ จากนาเป็นร่อง มันปั่นตะกบร่องหมดเลยนะครับ คือมันกดลึกนะครับนี่ อ่ะ เอาดูนะครับเอ๋ล่อโลสี่แล้วดู ไงเป็นไงนั่น ดูดิเดินดีไหมโลสี่ เนี่ยหน้ามันเชิดตลอดนะครับดูสังเกตดูนะครับ หน้ามันเบานะครับ เอ๊ะ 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 โลไง ไหวไหม เฮ้ยวิ่งมาเกียร์สองเมื่อวานเลย วิ่งมาเกียร์สองเมื่อวานเลย ไหวมาเกียร์สองเมื่อวานเลย โอ้ มันวิ่งเท่าเกียร์หนึ่งได้ไหมเนี่ย ได้แก เฮ้ยเลี้ยงมันอยู่เลี้ยงเนี่ยแหละไฮดรอลิกอะ
และที่เราต้องกดลึกเพราะว่าไม่ให้กระบาดมันขัดใช่ไหมล่ะ
มันก็อืด
และน้ำอะเขาเพิ่งเอาเข้ามันเหนียว
อ๋อ ลองใหม่นี่ลองแบบลื่นๆปื๊ดๆหน่อยเมื่อวานน่ะ วิ่งเมื่อวานปื๊ดๆหน่อยลื่นๆหน่อยอะ
วานแกเล่นความร้อนแทบตันเลย
เฮ้ยไปคืนน้ำมาไงครึ่งเดียว
อันนั้นขับง่ายโลสามง่ายกว่า
อ่ะลองให้โลสี่อย่างเงี้ยลองดูไป ใส่700เลย <laughs> ดูได้ไปครับเลย นี่ไปดีนะครับ โอ้โหเดินดีจัด เร็วนะครับนี่ เออ เกียร์หนึ่งเลย นี่เกียร์หนึ่ง <laughs> เออตรงนั้น นี่เกียร์หนึ่งครับหนึ่งดิบก็ตายนะครับ มา ไปคล่องตัวดีมากนะครับสำหรับ47นะครับ ทวิเชษดูอยู่นะเน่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 ดูของเขาด้วยนะครับลูกปั๊ม LR 77 70หรือไงเนี่ยเราจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เทอร์โบด้วยนะครับจบเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับไปเหลือๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยสำหรับใครสนใจเนาะสำหรับล้อนะ เบอร์โทรนะ0873127989นะครับ น้ำกระท่อนกระแท่นนะครับ โอ้ไปดีว่ะ เฮ้ยให้หน้ามันหนักๆให้หน้าหนักๆหน่อย work เลยเนี่ย เอ๊ะ เอาถุงปุ๋ยใส่ดินมัด ข้างหน้าไม่ได้ไง เอ้า หรือเจ้าเมีย ยังต่อทวง ถอยหลังโชว์ดิ <laughs> ถอยหลังโชว์ดิ
อะไรนะ
<laughs> ถอยหลังโชว์ดิ เอางี้นี่เอางี้หนักแรงเครื่องไหม
ไอ้หนักไหมมันไม่หนักหรอก
ถ้าเทียบกับล้อยางอ่ะ
ก็ใกล้เคียงแต่ข้อเสียคือหน้ามันยกนี่แหละ
คือเราต้องทวง
ใช่ ถ้าหน้าไม่ถ่วงแล้วองศาตัวปั่นเราไม่พับอ่ะ จะดีกว่านี้ เยอะ
ก็คือความสูงก็แค่อีกประมาณ2 นิ้วที่จะยืดขึ้นไปเนาะ ก็ไม่น่าจะมีผลมากเท่าไหร่แต่เรื่องของหน้ารถนี่เนี่ยสำคัญเลย ต้องถ่วงเพราะว่าลองดูนี่มันอะไรมันหายไป ที่คานล่างนี่ไง
ไล่เบาอยู่แค่นี้
ไอ้ตรงนี้ก็พัง ไอ้ตรงไหนที่บอกจะทำใหม่อ่ะ
นี่
อ๋อคานติดลงไปข้างหลังเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วก็คันหน้า
ล้อยางมันยกไหมลมๆอ่ะ
ยกนะ
คืออย่างเงี้ย
ยกแต่ถ้าได้แต่
มันฟรีได้
ฟรีได้แล้วก็ มันไม่ถึงนั่น
แต่อย่างนี้มันเดินอย่างเดียวเลยไม่มีฟรีเลย
เดิน อย่างเดียวเลย
ถ้าเหยียบเลี้ยวนี่หมุนติ้วเลย
ไม่กล้าเหยียบวะ เดี๋ยวล้อออกมา
<laughs> กลัวอะไร อะไรมีเป็นกระบุง
เกียร์ได้เพิ่งซ่อมเสร็จไปเมื่อนี้เองไง
เฮ้ยดีเนี่ยดีเนี่ยมึงซ่อมอ่ะ กว่าจะพังนี่นาน
แต่มันนั่นเนี่ยถ้าเราแก้องศาได้อะดี
เดี๋ยวล้มใบลงหน่อยเนาะให้มันมีโอกาสฟรีบ้าง
ให้มันเท้าได้บ้าง
ให้มันเท้าได้บ้างอันนี้มันจกเดินอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้ใบมันตั้งนะครับ อันนี้กว้าง14 นิ้วนะครับใบนะครับ
เนี่ยใส่40ได้นะ
สวยเลยเนาะ40ต้องประมาณนี้เลย
ใช่40ให้ตูดสูงๆเลยอ่ะดีเพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันต้องเท้า
ไม่มันจะค้ำมังโคนมา40นะ ไม่น่าค้ำเนาะเนี่ยเพราะวัดไปแล้วไง วัดจากรอยเตะมาเนี่ย36เนี่ย
โอ้นี่มันห่างเยอะ
เดี๋ยวยืดออกไปอีกสัก2 นิ้วเนาะ
โคตร
เป็นวง
ต้องไปยืด
จะว่าเป็นวง40แล้วกัน
โอ้40
ตัวนี้มันวง36เนี่ย
โอ้4 นิ้วไม่ใช่น้อยนะ
ข้างก็2 นิ้วไง
ใช่ไงพูดถึงไม่ใช่น้อยเลยนะ
ก็ใช่เลยแต่เราจะนอนใบลงอีก
แต่ก็ไม่ แต่ถ้ายังไงเพิ่งตะโกน50 47ยังไงก็ไม่ชนเพราะมันห่างเยอะ
ดูนะครับห่างเยอะเดี๋ยวผมจะย่นเขาไปอีก ให้มันได้ ยืด2 นิ้วพอ ไอ้นี่มันยืดประมาณ5 นิ้วเนี่ยรอเนี่ย ได้ไหมดูทรงแล้ว
ได้ เบาก็ล้อใหญ่เพราะเคยใส่ล้อใหญ่ปั่นเหมือนกันใส่ขนาดล้อใหญ่50 เซนก็ดูดตูดเงี้ยแหละปั่นนะเพราะว่า เราต้องรู้ด้วยว่าพวกรถใหญ่ต้องปั่นน้ำหนักเยอะ
แล้วไอ้นี่ล่ะไอ้ล้อกว้างเอาพูดถึงล้อกว้างก่อน มันหนักแรงเหมือนกันไหมหรือไอ้นั้นจะหอบกว่า
ล้อกว้างถามว่าถ้าอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยแหละถ้ามันม้วนเข้าข้างในได้แล้วมันไม่ออกกันหนัก
ลักษณะเนี้ย เป็นไง
เพราะมันม้วนล้อไง
อ๋อ
แต่เนี่ยมัน
หรือมันเบาแรงเครื่องกว่าถ้าคิดว่าตัวนี้
อันนี้โล่งกว่า
ฮะ
มันวิ่งโล่งกว่า
อ๋อ ฟางก็ไม่ต้องกลัวมาพันพวกไอ้นี้ด้วยเนี่ย
มันก็
กระดิ่งล้อยางหน่อย <laughs> นี่ก็เยอะแหละคงไม่ติดง่ายๆเลยดูทรงแล้วอ่ะ
โอ้แต่ถ้าได้ย่ำนะไม่ต้องพูดถึงนะถ้าย่ำมาโคตรดีเลยนะ
คิดว่าวิ่งเกียร์หนึ่งไหวไหมเนี่ยว่าย่ำเลยโอ้สบายเมื่อกี้ปั่นเกียร์หนึ่งได้เลย
ใช่ ย่ำก็เกียร์สองเหรอ
ฮะ กำลังมาถึงกับรถเล็กเนาะ ไอ้รถเล็กเวลาลมๆมันยังอื้อเนาะไอ้พวกนั้นอ่ะ
ใช่ถ้าดอนเกียร์สองสบายสบายพอลูกโหลบแล้วก็เกียร์หนึ่งก็ไวไงก็ดูมันวิ่งนี่แหละ
รู้สึกว่าไวมากเลยเกียร์หนึ่งอ่ะ
ไว้เอาเกียร์สองที่แกขับประมาณป่ะ
ดูเหมือนมันจะมาพอเลยนะมองทรงเลยว่ะ เมื่อวานผมวิ่งเกียร์สองนะรถคันนี้ ก็ดูมันก็ไวแล้วนะเฮ้ยแต่ว่าดูยืนดูไอ้มันเร็วจังวะ <laughs> เกียร์หนึ่งอะ แต่เกียร์สองแกก็วิ่งได้อย่างวันวานน่ะถ้าน้ำแบบเมื่อวานน่ะ
วิ่งปั่นหรือวิ่งหยับ
วิ่งปั่นอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยถ้ากระบาดมันเลี้ยงดี
มันไม่ได้โหล่มไหมวันนั้นน่ะ
ๆรู้นะ
ที่วานลงที่ว่ากับวิ่งกับช่างหนูวานเนี่ย
โอ้
อ๋อมันไม่ได้ยกอย่างนี้แน่นอนเพราะว่าดินไม่ได้ดูดอย่างนี้แต่อย่างนี้เนี่ยดูเลยดูสภาพดินอย่างเงี้ยเลย โอ้โหตัวห่อดอกจังเลยดินอย่างเงี้ยเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องเปลี่ยนล้อแล้วกลับมาปั่น
อันนี้แหละใส่ไปเลย
แต่ถ้ามีน้ำก็ไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
กลัวอะไรอ่ะมีน้ำไม่มีน้ำ แกก็ให้ช่างหนูลงริมๆอ่ะ ถอยเข้ามุมอ่ะแกก็กวาดดอนอย่างเดียวเลย เอาโอเคนะครับก็สรุปแล้วให้โตกว่านี้อีก4 นิ้ว ล่าง2บน2เป็น4 นิ้วนะครับ แล้วนอนใบหน่อยนะครับน่าจะ work แล้วรอบนี้นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ